OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ผมจะไม่จับตลอดชีวิตมิจจี้ <laughs> ร้องไห้ ลากะเป็นเมนมิจจี้เชื่อว่ากำหมัดอยู่ เดี๋ยวให้ลาก้าเล่นให้ดูแล้วกันมิซี่ ลาก้านี่ของจริง ลาก้าจะเล่นหรือจะให้ผมเล่นก็ได้แล้วแต่นายเลย ในเลือกเลย ลิงรูน3พี่ตั้มแม่นกว่า จริงรูน3แม่นกว่าจัสเดย์เอ้าจัสเดย์เองเหรอไปเล่นเซนเตอร์เลยถ้างั้นอะไปเลยพี่เองถ้างั้นอะ
これが
จัสเดย์ไปเซนเตอร์เลย
俺の本当の姿だ。
ซีรองให้เคซีใหญ่ ดู มิตตี้อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ไปแล้วฮะมิตตี้อ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นเป็น ขอมาดิขอมาซากุไม่ได้เหรอเฮ้ยเคไม่เล่นซีใหญ่เหรอ อ่ะมั่วหมดแล้วทีนี้ <laughs> โคตรมั่วเลย แล้วเคเล่นซีใหญ่เขาเล่นซากุได้ตัวเดียวไอดีเขาไม่มีซีใหญ่อะ งานเข้าแล้วแบบเนี้ย เรียวตะ
俺だって目立っとかなきゃね。
โอเคเราเอาเรียวตะเลเจนด์มาแก้มือก่อนนะเมื่อกี้มีคนโดเนทอยากดูฟุกุดะอัลตร้าดิสพาร์ใช่ไหมรอก่อนจำไอดีผิดพี่ จำผิดไอดีอ๋อจำผิดไอดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าให้มีครั้งที่2อ่ะเป็นเรียวตะก็ได้นะครับ เรียวตะแผ่นนี้ buff เกมรับมาด้วยแล้วก็ต้นเกมมีคนถามด้วยเดี๋ยวดูมันยังเก่งอยู่แล้วก็เล่นเกมรับได้ด้วยนะแผ่นนี้ โอ้เจอตึงด้วยฮะพยอมบอยมาคู่กับ เซเว่น ซิสเซอร์ คิสเซอร์สเตปเพนเหรอ สู้เขา พี่ล็อกโคชิโนะไว้ต้องเล่นสักเกมแล้ว มันมีไลฟ์หนึ่งไว้พี่เล่นโคชิโนะดีมากอ่ะแบบเล่นได้ดีมากเลยเจอแกล่งหนึ่งด้วยฝ่ายตรงข้ามเป็นตัว legend แกล่งหนึ่งแล้วพี่ชนะเว้ยพี่เล่นโคตรดีเลยเกมนั้นอ่ะแต่พี่เลือกพี่เรียกชื่อตัวละครผิดทั้งเกมเลย คือพี่เรียกชื่อตัวละครอ่ะผิดทั้งเกมเลยฮะ ลงๆเน้นๆไป พี่เรียกว่าคงเละทั้งเกมเลยพี่ไม่กล้าตัดคลิปมาลงเว้ยพี่อายอ่ะพี่ไปดูพี่ดูซ้ำสามรอบพี่ยังไม่พี่แบบเอาวะตัดลงก็ได้ว่าแบบมันเกมนั้นมันเล่นดีมากอ่ะ โคชิโนะพี่เล่นไม่ดีอ่ะเกมนั้นอ่ะ เอ้า ลงได้ยังไงวะเนี่ยแขนสั้นไปหน่อย เฮ้ยอะไรเฮ้ยบอลไหม สวยฮะโอ้โหแล้วโคตรเฟี้ยวฮะคือเกมนั้นเล่นไว้ดีมากแต่ว่าเรียกชื่อตัวละครเป็นโคงูเละทั้งเกมเลยฮะ แล้วมาเรียกถูกตอน2ลูกสุดท้ายเป็น โคชิโนะ รู้สึกอับอายมาก ก็เลยไม่กล้า เฮ้ยลูกตบอายุ ลูกนี้เอาจัดตามตะปบหน่อย มาอันนี้เปล่ามาปิ่นมิจจี้เปล่าพี่ตบในได้ วู้ฮู้ ลงๆเน้นๆไป อยากดูเหรอไม่กล้าลงจริงอายแบบเรียกผิดทั้งเกมอ่ะจนจบเกม <laughs> แล้วไม่มีใครทักพี่เลย คือเรียกผิดจนจบเกมแต่ไม่มีคนทักพี่อ่ะโอ้ยโอ้ยพื้นเลื่อนพื้นเลื่อน ควรไปดิ ตูม turnover เจอห่วงผมบล็อกฮะ เอ้ยลูกส่งดาวตก ไอ้นม เล่นดีเล่นดี วู้ฮู้ลบกูรุนแรง จะไปลงได้อย่างไรล่ะ สามเหลี่ยมทองคำไอ้ จัดเด ไม่เล่นหรอ ไอ้บ้าเอาเซนโดมาเซตบอล นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะลูกการันตีลงหรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะการันตีลงครับ วู้ฮู้ ยิงข้างนอกแป้นจะตบโดนได้ยังไงผมก็โดดไปนอกสนามแล้วยิงอะไม่มีใครรบกวนผมได้นอกจากกองเชียร์ ฝากด้วยฮะ
どうした？5点以内に抑えるんじゃなかった。
จะอะไรอยู่เนี่ย เล่นดีๆจัดเดย์ตามรบกวนหน่อย
全国ナンバーワンだ。
วู้ฮู้โคตรเท่โคตรตลาดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่งหน่อยอันติยูอันติยูส่งหน่อยขอร้องขอร้อง อันติยู อันติยูไม่ส่งมาแล้วหมดเวลาพอดี ควร แตก ผมไม่กล้าส่งใครมันไม่ยอมคืนมาแล้วอันติกลัวแสงดับไอ้ที่เล่นเมื่อกี้กลัวแสงดับไม่ใช่อะไรฮะเหลือ4 วิแล้วเดี๋ยวอันติมันไม่อยู่ทั้งเกมไอ้บ้ามีอันติอยู่ เพื่อไม่เข้าใจฮะไปเลย ทันปะวะไม่ทันด้วยเฮ้ยทันเว้ยได้อยู่ไม่เป็นไรทันเหมือนกัน10 เท่าแล้ว อ่ะได้เล่นแล้วเดี๋ยวส่งให้แป๊บนึง ส่งได้แล้ว พยายามบอยมันตบโดนเฉยเลย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
<laughs> ตบโดนแล้วไง ตบโดนแล้วอย่างไรฮะขออนุญาตสแปมเลย layup ในตำนาน ใครไม่เลผมเลฮะ แล้วก็รุนแรงจะไปลงได้ยังไงไม่มี stack สวยฮะ วู้ฮู้ โอเค สวยโอ้โหลงได้ไงวะ ฟื้นฟูวิสุดท้ายมาพอดีเลย
ナイスパス。容赦するなよ。
โอเคฮะ โล่งๆเน้นๆไป สงสัยต้องกระชากให้มันล้มก่อน กระชากมันไม่ได้มันอยู่
バシバシ来い。
ตบสูงเสกฟ้า ไปเนี่ยโล่งๆเน้นๆไป การจ่ายในตำนาน เฮ้ยเล่น Ryota Legend นึกถึงใครหรือว่ายูกิคาวามูระ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากจ่ายโคตรโหดเลย นี่ไงล่ะ วู้ฮู้ วู้ฮู้ นักวู้ฮู้ในตำนานเซตบอลแบบมืออาชีพเพราะอะไรฮะเรานำอยู่ยังไงล่ะ4 คะแนนไม่ต้องรีบเล่นฮะเปิดเวลาได้ผมถือบอลเอง
嘘。
อะไรล่ะผมโซนได้ทั้งสนามอะ
さあオフェンスだ。
ไปดิโล่งๆเน้นๆไปโอ้โล่งไม่เล่นด้วย โล่งส่ง โอ้โหใจกว้างมาดุดหมาสมุดผมรอเลยรอบเนี้ยผมรู้ส่งแน่นอนนะข้างเราเซตบอล3คนหายตัวไปเซตบอลด้วยใครจะตามมาก็มาฮะตบ ควร สวย อุ้ยล้มฮะ เฮ้ยโอ้โห ไม่ถึงอะล้มอะ
これが
ว้า ว้ามาตบ <laughs> ว้ามาตึงด้วยฮะ ใช่ยูกิส่งโคตรโหดนี่ไงตัวพี่เนี่ย ป๊าบโล่งๆเน้นๆฮะเรียบร้อย <laughs> นี่คือยูกิเลยนะเนี่ยฮะทำทรงจะเลี้ยงเข้าไปข้างในฮะแล้วก็จึ๊ดปึ๊บป๊าบ back step shoot เป็นไง ของดีฮะยูกิฮะแต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนยูกิตรงที่มันตบได้เลย คือยูกิมันตบไม่ได้แน่นอนนะ แต่ตัวนี้ตบได้
オフェンスだ。もう手加減はいらんぞ。
Alley-oop ดู alley-oop ด้วยอะคือเหมือนมากนะจริงเหมือนมากนะ alley-oop ด้วยฮะนี่ฮะ
容赦するなよ。
ยูกิฮะระวัง steal แล้ว alley-oop เนี่ยฮะ alley-oop ได้พี่ว่ามันแบบเหมือนเดะเลยนะ alley-oop ได้จ่ายไขว้หลังจ่ายกระโดดเลจ่ายได้คือจ่ายทรงจ่ายดีมากแล้วมัน alley-oop ตรงไหนก็ได้เนี่ย ใช่ตอนนี้อยู่บูโหดขึ้นเยอะโหดเดี๋ยวแต่ว่าไอ้โหดในที่เนี้ยเขายังไม่ได้สัญญา two way นะมันยังเป็นแบบลีกที่เขาเล่นอ่ะเขาเรียกว่าลีกอะไรนะ ยังไม่ใช่ลีกในแบบหลักของ NBA อ่ะ เขายังไปเล่นแบบ ลีกล่างตลอดยังไม่มีสัญญาลีกยังไม่ได้ two way อ่ะ ส่วนจะเป็นตัวจริงน่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเกมรับไม่ได้อ่ะ คือถ้าเกมรับมันเป็นบ่ออยู่จุดหนึ่งอ่ะเวลาไปเจอที่มันตึงมากๆอ่ะมันหาจังหวะลงยากอ่ะ เข้าใจปะเข้าใจปะคือตัวเล็กจัด170อ่ะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel